เอาของแพงๆยัดใส่กระเป๋าไปได้ปะ
ไหนไหน
เต็มกระเป๋าเลย
เหี้ยไปวาง
แล้วเราก็หนีใช่ไหมเราวางตรงไหนอุ้ยไอ้เหี้ยนิดหน่อยกดยังไงหนูหูฟังมึงจะดันกูทำไมโอ้ยโอเคโอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยอันนี้คือ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอาเก็บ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 ด้วยเก็บด้วยไปตอนนี้เรามาขโมยของกันที่บ้านล้าง อุ้ยเฮียเอ้า อะไรนี่ ไม่ทำอะไรกูจะโดนแล้วเนี่ย โอเคได้อยู่คือไงเรากำลังมาขโมยของที่พิพิธภัณฑ์อย่างนั้นเหรอ เอ้ยเรามีเวลาเรามีเวลาอยู่เจ็ดนาทีเนี่ยถ้าเราออกไปคือเราเราต้องรีบทำเวลาเนี่ย
อ๋อนี่ไงใครใครก็ได้หยิบหยิบกุญแจมาหน่อย
ไหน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 อ๋อได้แล้วนี่ไงอันนี้อันนี้ใครนี่เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเรามาขโมยของเว้ยเราต้องอย่าดังโอเค
โอเคโอเค
นี่คือพิพิธภัณฑ์ชื่อดังใน
อุ้ยเหี้ย
ย่านของแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เรากำลังตามหา สิ่งที่มีค่าเพื่อไปกินเบียร์กันวันนี้ถ้าเราขโมยของได้เยอะเราจะกินเบียร์กันสามลังทุกคน
อุ้ยตายเลย
โอ้ชิต เอ้าตายเหรอจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่เป้ปิดประตูทับกู
อุ้ยต้องต้องอย่าทับกันอย่าทับกันเราต้องทำงานเป็นทีมเรามาขโมยของทั้งทีเราอย่าให้เขามา
อ่ะพี่เป้พี่เป้ไปพี่เป้
เขามาจัดการเรามาถึงจะโดนแล้วอุ้ย ประตูแม่งสับแรงว่ะอันนี้อันนี้ใครเนี่ยเชฟเหรอ ทำไมทุกคนเงียบหมดเลยวะ
อุ้ยใครใครก็ได้ยกให้ผมหน่อยใครได้ยกให้ผมหน่อย
อ่ะยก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  อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นฟิวเหรอเราต้องไปหาฟิวมาใส่ต้องการฟิวสองอันตอนนี้เราต้องไปเอาฟิวอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าโอเคฉันปีนขึ้นไปละอ้าว กูอยู่ไหนเนี่ยปีนยังไงเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยปีนดิ โอ้ยเฮ้ยเพื่อนกูโดนแล้ว
เอ้าไอเจตายเหรอ
กูโดนแล้วมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้มันมาตัวมันเริ่มเลยโอ้ยดีนะกูเห็นนี่ก่อนนะกูไม่เห็นนี่กูกรี๊ดแตกแน่
มาเร็ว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 
ไปดีขึ้นไปเลย ขอแค่ว่าอย่าแยกกัน
เอาแล้วผมอ่ะ ไม่มีใครรอผมเลย
อู้ได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กลับมาช่วยกูกลับมาช่วยกู
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเซนเซอร์ ไอ้เหี้ยผีจะออกมาหากูตอนไหนเนี่ย
เอาแล้วกูล่ะกูกระโดดไม่ได้
อุ้ยมาแล้ว
กูกระโดดไม่ได้
เฮ้ยกูหลบไอ้สัตว์ แต่ว่าไอ้ของข้างในนี่แหละเราจะยังไงหรือว่าเราเราต้องไปเอาฟิวเราเราเอาฟิวไปไปใส่ก่อนไหม อุ้ยมาแล้ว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 
วิ่งมาแล้ว
นี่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  นี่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  เออกูโดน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  ห้องนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
ตามตามมา
อุ้ยเชี่ยมีมีมีตัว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 จุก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 
ตามมากับพี่ เราแฮกเราแฮกเราแฮก
จุกมาก่อนจุกมาก่อนจุกมาก่อน
แป๊บนึงนะพี่แฮก
จุกมาก่อนจุกมาก่อนจุกมาก่อนสะดวก
แปดวิเจ็ด
เราต้องช่วย อุ้ยไอ้เหี้ย
หก
เดี๋ยว
ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
อุ้ย ไอ้เหี้ยมันดึงกูเมื่อกี้มันดึงกูแต่มันทำอะไรกูไม่ได้มันอยู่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  แต่มันมาไม่ได้หรอมั้งห้องประตูมันเล็กอุ้ยไอ้เหี้ยเหมือนจะไอ้มันมาได้ไอ้ไอ้ดิวกูปาดหน้าเค้กปาดหน้าเค้กเทนปิดประตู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 โอ้ยไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเว้ยไปดีกว่าเราอุ้ยถ้าถ้าถ้าย่องนี่คือเสียเชี่ยดิว
อุ้ย
ดิวมันมามามาไปดิไอ้มันดูดกูดิว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย กูติดไอ้สัตว์เอ้ยไปเร็วดิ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 วเทนไปดิ
หนีดิเหี้ย
เอาละไอ้สัตว์ทางตันไอ้เหี้ยเป่าลูกโป่งล่อมัน
ลงมาลงมามันลงมามันลงมามันลงมา
ลูกบอกลูกโป่งเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยนี่ไงมี
เฮ้ยมันไปแล้ว
มีเขาควาย
เฮ้ยเหี้ยมันมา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 
กูเก็บกูเก็บกูเก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ไปยังไงอะ
อ๋อเราต้องเอาระเบิดเวลาไปวาง
แล้วเราก็หนีใช่ไหมเราวางตรงไหนอุ้ยไอ้อุ้ยไอ้เอ้ยไอ้นี่มาเงียบไอ้สัตว์อุ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่เอ้าปิดประตูทำอะไรล่ะไอ้สัตว์ไปดิเหี้ยเร็วมากเลยสัตว์เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมอุ้ยมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังกูอุ้ยเทนเทนล่อล่อเทนล่อไปดิไอ้เหี้ยหลบจุกดิจิตอลรูปดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลไอ้เหี้ยดิวไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เจ๊แข็งเหรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้เจ๊แข็ง
กูติดตั้งระเบิดอยู่เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วเพื่อนติดตั้งเสร็จแล้ว
นี่ทางนี้
จริงเหรอแต่เราวางระเบิดไปครบเลยนะเราไปเลยเหรอไปเลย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 
ไม่อะไม่โลภไม่โลภ
โอ้ยเฮียกูกลัวจัด
โอ้แต่เราแบบภารกิจติดตั้งระเบิดว่ะ
สี่หมื่นสาม เราต้องกลับไปเอาติดตั้งระเบิดใช่ไหมเนี่ยสรุป
นี่ไง
โอเค โอ้โห
อ้าวกลัวล้มเหลวโอ้
อ๋อเราต้องตั้งระเบิดในโคเวอร์ไม่ได้เดี๋ยวเราเล่นเล่นเล่นด้วยกันไงมาละตอนนี้เรามาอยู่ที่เรือไททานิกโอเคตอน
ใช่
ห้ามตายนะ
นี้เราอยู่
โอ้ย
อุ้ยไอ้เอ้ยกูโดนเซ็นเซอร์กูโดนเซ็นเซอร์แป๊บนึงเสี่ยวหลังจัดอย่าสับนะโอเคมาเลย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 โอเค
อีกแล้ว
อุ้ยเฮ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 ้ยหยุดหยุดหยุด
อุ้ย
โอ้ยตกใจ
โอ้ยเหี้ย เอ้ยดูผีดิผีไม่ใช่ผีปะเนี่ยผีรูปปั้นอย่างเดียว
โอ้โห เหี้ย
วันนี้เปิดได้แล้วแต่ผมกำลังขอ set set up นิดหน่อยกดยังไงหนูหูฟังมึงจะดันกูทำไมโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้โหเอ้ยโอ้โหแล้วดูแล้วดูท่าแม่งพร้อมเอาผมจัดอะดูดิไอ้เหี้ยแต่ละตัวไอ้ดิวไปดิเมื่อกี้กูเปิดให้แล้วเพื่อนโอ้ยดิวโดนดูโอ้ย
อุ้ย
มันทำลายได้ปะ
เหี้ยเสียง เสียงกล็อกเลยเหี้ย
เออ
เออ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายด้วยอย่าลืมใช้ item
โอเคโอ้ยไอ้
อี
โดนเบิร์นเอาไปแล้วครับจังหวะนี้ขออนุญาต
เอาตายได้ทีเดียวเหรอ
ขออนุญาตรัน
เราไม่ได้เหมาะมามันก็จะ
ลองหันหลังลองหันหลังลองหันหลังดูอุ้ยไอ้เชี่ยมันขยับ
จริงเหรอ
อุ้ยไม่ไม่ไม่ตอนแรกผมผมไอ้เหี้ยตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไกลใช่ป่ะ แล้วอยู่หันมาเหี้ยแม่งมาอยู่ใกล้
เออเฮ้ยมันขยับจริงมันขยับจริงมันขยับจริงลองลองลองไม่มองมันอ่ะมันขยับเว้ย
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยแล้วกูคือยังไงเนี่ยกูกูคืออะไรอะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปโอ้ยเฮียไม่มองก็โดน
เรียบร้อย ดังกล็อกเงี้ยคอดังกล็อก
เก็บก่อนก็ได้ไป
ออก
โอเคมา
ดิวมาแฮกอันนี้แฮกอันนี้เดี๋ยวพี่บอก
ปะวะ ต้องไม่มองมันมันจะขยับปั๊บปั๊บเออเออจริงว่ะจริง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 
มันขยับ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 
ต้องไม่มองมันต้องไม่มองมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิวต้องกดตามลูกศรตามพี่นะซ้ายขวาขึ้นขึ้นขวา
อุ้ยต้อง ต้องไม่มองมันเว้ยต้องไม่มองมันเว้ยเอ้าไอสัตว์กลับมาหากูเหรอ
ซ้าย ขวาขึ้นขึ้น
ขวาขึ้นขึ้นขวา
โอ้ ยเหี้ยมันมาหากูแน่เลย
เฮ้ยโอเคผมเต็ม
เฮ้บปึ๊บ
นี่ดูดิมันมี
ไอ เอากูไอ้เหี้ยกูต้องมองมันเฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์อย่านะอย่านะเฮ้บปึ๊บเว้ย มาหากู เฮ้ยกูออกไปได้แล้วไอ้เหี้ย
ไหนพี่มีอีกปะ
อุ้ยกูอยาก
เออให้พี่ให้พี่ต้องให้พี่เจมองไว้แล้วเราไปหาของกันฟรีๆอ่ะ
เออกูก็เม้มกับมัน
ผมอยู่นอกเรือว่ะ
ห้องแบบห้องใหญ่จัด ลองฝั่งโดนดู
อืมกูอยู่ฝั่งนี้แล้วเพื่อน <laughs> เหี้ยกูไปละ
โอ้เต็มว่ะ
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอาดอกมาแล้วไอ้สัตว์เลยไม่ปิดประตูอ่ะ
มันมี storage room มาต้าอีกอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูไม่
กระเป๋าไปได้ปะ
ไหนไหน
เต็มกระเป๋าเลย
โอ้
เฮียเอ้ยผมโดนว่ะ
โอ้ กูดาบนี้กูทำได้ตอนเนี้ยเพื่อนสักพักก้มไปเติมน้ำ
เจ๊แตก
ไอ้เหี้ยเมาส์มือไปโดนเมาส์ในบันไลเจ๊กกันเลยนะกูเนี่ย
เห็นไหม
ได้เออ
อยู่ประตูเนี้ยประตูเนี้ยประตูเนี้ย
ต้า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 อย่ามองต้าอย่ามอง
โอ้ยเหี้ยแม่งหลุดเดี่ยวมากูตัวหนึ่งว่ะ
อะไรนะ
ไอ้เจ๊ไปมองมันทำไม
หนึ่งสองพี่พี่ดิวเข้าไหม อ๋อ
โอเค
แล้วปิดประตูเนี้ย ปิดโอเค
เดี๋ยวเราล่อให้มันมาหน้าประตูโอ
โอเคอย่าอย่า
เคต้าต้าอย่าไป
โอเค
อย่ามองมันอย่ามองมัน
มองมันเลย
อุ้ยเฮียไม่ได้แล้วมันมาแล้วว่ะชิดเลย
เอ้ยออกมาได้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 ใครใครที่อยู่ในห้องคนเดียว
พี่ดิวจ้องให้หน่อยดิ ดิวจ้องให้หน่อยดิ
โอ้โหไอ้ดิวไม่น่าทำอย่างนั้นดิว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 เชี่ยเอ้ยขวามี
โอ้โห พี่ใส่กล้องให้ผม
เชี่ยกูช่วยไงวะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เออไม่มีใครจ้องเลยอะ
กลายเป็นกูโดนละ
เจไปเจไปพี่จ้องอยู่พี่จ้องอยู่พี่จ้องอยู่
ผมไม่ได้ว่ะพี่ดิวว่าชุบไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจ่ออยู่จ่อให้จ่อให้โอ้โหได้อยู่ชุบได้เพื่อน
โอ้ย ผมตายว่ะผมตายผมตายผมตาย
เชี่ยแล้วไม่ไม่แล้วเรา
เออ
มามา
เราเราออกทางไหนเนี่ย
ตาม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 เจขึ้นมาเลยดิวดิวค่อยๆตามเจขึ้นมา
เดี๋ยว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 ตามมาเลย
จะมันจะมันจะได้
อยู่อยู่ไหนวะเนี่ย
ห้องโถงห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่
นี่นี่ตามมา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 
เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
พี่จะ น่าจะชัวร์เลยนะพี่ลองวิ่งเช็คกัน นี่ไงทางออก
ไหนไหนไหนพี่ ห้องโถงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาจำได้อยู่
โอเค
โถงใหญ่โถงใหญ่โถงใหญ่แล้วขึ้นบันไดมาโถงใหญ่แล้วขึ้นบันไดทางซ้ายมาโถงใหญ่ขึ้นบันไดทางซ้ายมา
ปึ๊บ อ๋อจำไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ทางซ้ายโอเคโอเคนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่านี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
โอเค สวยอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ขวาขวาขวา
แพ้เสียงในหัวตั้งนาน จะได้เป็นไทยแล้วเรา
เจ๊
ผ่านแล้ววะมาเร็ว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  มาพี่เป๊ะแล้ว
ตรงไปตรงไปประตูขวาประตูขวา
ประตูขวาอันนี้ปึ๊บ
ประตูขวาเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตามตามซอยเลยตามซอย
เลี้ยวขวา ซอยนี้ ปั๊บ
ซอยนี้ทางนี้ทางนี้ปึ๊บเลี้ยว
ปั๊บวิ่งตามไป
เลี้ยวขวา
แล้วพี่มันเห็นได้ไงวะตรงเนี้ยโคตรโหด
ไปเจอมันดักปั๊บ
แล้วก็กลับ
เย้
โอ
เออ้ละคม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 ละ
โอ้เฮีย
สู้
สู
โอ้สำเร็จเลยไอ้เหี้ยเล่นไปห้าสิบนาทีอ่ะ
้ เมมเฮียขนาดนั้นก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ ตายละ
โอ้ได้ ได้ก็ได้คนละสอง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 พันเหรอ
ฮะ แล้วคนละสองพัน
พี่ได้สองพันยี่สิบเจ็ด
เออได้ได้สองพัน